เจริญสุขเจริญพร ศรัทธาสาธุชน ญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน วันนี้หลวงปู่เข้ามาเยี่ยม พระ อีกวัดหนึ่งที่ อยู่ในป่าเขา อยู่บนเนินดอย ขณะนี้พระท่าน ป่วย ไม่ได้อยู่ที่วัดแล้ว ไปนอนอยู่ พักตัวพักฟื้น อยู่ที่ สถานบำบัด วัดนี้ก็เลยปล่อยรกร้าง ว่างเปล่า ไม่มีพระอยู่จำพรรษาในพรรษานี้ แต่เดิมนั้นมีท่านอยู่รูปเดียว ปัจจุบันท่านไม่ได้อยู่เนื่องจากว่า อายุมากแล้ว ก็อยู่ตรงนี้ก็ ดูแลไม่ทั่วถึง เป็นว่าที่อยู่บนเนินเขา ขึ้นไปบนดอย จะมองเห็น ทางขึ้นทางลง มีใบไม้ร่วงหล่นปกคลุม ไม่มีการดูแล มานานแล้ว น่าจะตั้งแต่เข้าพรรษานี้นะ ท่านไม่ได้เข้ามาอยู่ ครับ หลวงปู่ก็มากับ พระ หลายรูปเพื่อมาเยี่ยมท่าน กะว่าจะมาให้กำลังใจ เพราะวันนี้หลวงปู่ กับพระสายัน ผ่านมาทางนี้ ก็เลยแวะเยี่ยมท่านสักหน่อย ปรากฏว่าท่านไม่อยู่แล้ว มีหนังสือโน้ตไว้ตรงนั้นว่า ไปพักรักษาตัวอยู่ อีกอำเภอหนึ่ง วันนี้เข้ามาทำหน้าที่ พระกีฬานุปถาก ออกเยี่ยมเยียนพระภิกษุสงฆ์ ที่ผู้ สูงอายุผู้ป่วย อย่างวัดต่างๆ มาถึงจุดนี้ ก็ลองออกกำลังกายนิดหนึ่ง เดินขึ้นไปข้างบนนู้น ระยะทางไม่ไกลมากนะ ประมาณสัก100 เมตรเองครับ เข้ามาถึงอย่างจุดนี้ก็จะมองเห็นเป็นหน้าผา หน้าผาที่ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งได้ เขาเรียกว่า หน้าผา ป่อง หน้าผาป่อง คือมีป่องทะลุไป หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาส่องกระจก ส่องกระจก ถ้าขึ้นไปยืนตรงนั้นแล้วจะมีลมพัดเย็นสบาย ทางจะมีคดเคี้ยว ไปตามไหล่เขา ขึ้นไปยังข้างบนนู้น มีการได้ทุ่มทุนสร้างไว้ หลายพอประมาณ แต่ปัจจุบันไม่มีใครมีได้พัฒนาต่อ หรือว่าไม่มีใครมาดูแล ปล่อยให้ รกร้างว่างเปล่า เป็นที่น่าเสียดาย บริเวณนี้เป็น สถานที่ปฏิบัติจิตภาวนา เดินขึ้นมาบนนี้แล้วก็ มานั่งทำสมาธิ สวดมนต์เจริญภาวนาบนนี้ได้ อันนี้อยู่บนยอดเขาเลยยอดเขา คือเป็นเขาไม่สูงนัก บันไดขึ้นมา100 กว่าขั้น ไม่สูงเท่าไหร่เนาะ บริเวณนี้มีการค้นพบฟอสซิล มนุษย์ โบราณ โอโมอิเร็กตัส 500 ถึง 100 ปี เมื่อกี้เราขึ้นไปอยู่ด้านบน ตอนนี้เรามามองจากด้านล่างขึ้นไปครับ จะเห็นหน้าผาเป็นช่องทะลุ จากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งครับ มองเห็นชัดเจน หน้าผาอยู่บนยอดเขา ยอดเขาไม่สูงนัก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุข ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขออานิสงส์ผลบุญที่หลวงปู่ปฏิบัติมา เพื่อ พระสงฆ์ เพื่อพระ ในบวรพุทธศาสนาขอบุญกุศลทั้งหลายจงถึงอย่างทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ